ก็สวัสดีฮะเอ่อ รับปากชาวบ้านชาวช่องเข้าไว้ว่าจะ ทำ สอนวิธีใส่ ใส่ password XDF สำหรับบางคนที่ create หรือสร้าง XDF ขึ้นมาแล้วรู้สึกว่า ไม่อยากให้คนอื่นเข้าไป แก้ไขเข้าไป edit ก็ ก็สามารถที่จะใส่ password ไม่ให้เข้าแก้ไขได้ฮะ ตัวอย่างเช่นว่าอ่ะผมเปิด XDF มาสักตัว XDF เอาตัวนี้ก็ได้อ่ะเป็น XDF ตัวเนี้ยเป็น XDF ของ ซี บี อาร์ ห้าร้อย ทั่วไปนี่แหละ มันยังไม่ได้ใส่ password ที่มีตามท้องตลาดที่สามารถโหลดได้ทั่วไปนั่นแหละ อืม ก็ มันยังไม่ใส่ password เราสามารถเข้าไปดูการตั้งค่าต่างๆ โดยที่ไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้ฮะ โดยที่ มันไม่ถาม password ก็คลิกขวา edit แก้ไขค่าต่างๆได้หมดเลย อ่ะ เรา เปิดที่ view edit header info เอ่อจริงๆ bin size hex ตรงนี้ ใส่สักพันก็ได้นะ ไม่ต้องถึงขนาดหมื่นก็ได้ อ่ะ เรากดที่ตัวนี้ฮะ แถวบนข้างบนเนี่ย จะเป็นการใส่ password เข้าใช้งานตาราง XDF ถ้า ไม่มี password ก็ไม่สามารถใช้งานได้เลยฮะ ไม่สามารถครอบได้ แต่เราจะไม่ขนาดนั้นฮะ เราจะ ใส่ password เฉพาะตัวล่างก็คือห้ามแก้ไขไฟล์แค่นั้นเอง ห้ามแก้ไข ตาราง XDF ก็กรณีเผื่อเอาชื่อเราไปตั้งชื่อใหม่ไปเปลี่ยนเป็นผลงานตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ไม่ไม่อยากให้แก้ไขเนาะ ก็ใส่ password ไปฮะ ส่วนใหญ่ก็ใส่ตัวอักษรด้วยนั่นแหละ แต่อันนี้ให้เข้าใจง่ายก็ใส่ตัวเลขเฉยๆ แล้วก็กด apply ฮะ หลังจากนั้นก็กด close ทิ้งไป แล้วก็ save XDF ใหม่ มันจะถามฮะ มันจะถามว่า ถาม password ตะกี้เราแหละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านี่เราก็กดโอเคฮะ มันจะให้ save ชื่อใหม่ฮะ อาจจะเป็น save อืม save P N F ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ฮะ save ชื่อใหม่ หลังจากนั้น ตาราง XDF เราก็จะมี อ่ะ อันนี้คือ XDF ใหม่เนาะ ก็จะมี password ฮะ ถ้าเรา อันนี้ อันนี้มันกรอกแล้วเนาะ อ่า สมมติว่าผมเปิดใหม่ แล้วผมต้องการแก้ไข ไฟล์ มันจะถาม password ทุกครั้งเลยฮะ ถ้าเรากรอกผิดมันจะไม่ให้แก้ มันจะไม่ให้แก้ฮะ มันจะเด้งหายไปเฉยๆ มันจะถาม password จนกว่า แต่มันสามารถเข้าใช้งานได้ฮะ เข้าใช้ใช้งานได้ตามปกตินั่นแหละ อันนี้คือในเรื่องของการทำตาราง XDF ก็อันนี้แนะนำเพิ่มเติมในเรื่องของการทำหัวโฟลเดอร์อย่าง Fuel Breakpoint Ignition อย่างเงี้ยที่เป็นคล้ายๆโฟลเดอร์อย่างเงี้ย บางคนก็อาจจะชอบจูนแบบนี้เนาะ อ่ะเป็นแบบนี้ แต่บางทีตารางมันเยอะมันงง ถ้าเรารวมมาเป็นโฟลเดอร์ได้ก็แยกเป็นกลุ่ม Ignition ก็คือ Ignition Breakpoint ก็ Breakpoint อะไรอย่างเงี้ย การทำโฟลเดอร์อย่างเงี้ยก็คือ เราต้องไปที่การตั้งค่าใส่ password เพื่อเข้าไปตั้งค่า แล้วเราต้องไปที่ตัวนี้ฮะ เราตั้งชื่อใหม่ขึ้นมาอย่างตรงเนี้ยอ่า breakpoint ก็คือ breakpoint แล้วก็ fuel ก็คือ fuel ignition ignition เราก็จะสร้างขึ้นมานะฮะ ว่าเราจะสร้างหัวโฟลเดอร์อะไร แล้วหลังจากนั้นพอเราตั้งชื่อเสร็จปุ๊บ ตัวนี้ผมไม่เสร็จนะฮะ ตารางเนี้ยเราก็จะ edit ก็จะเรียกเรียกตรงเนี้ยว่า breakpoint ตรงนี้เราไม่ได้เรียกเลือกอะไร แต่ถ้าเราจะซอยย่อยย่อยกว่านั้นก็ได้ฮะ มันเมนูพวกนี้มันจะขึ้นมา อะไรประมาณนี้ฮะ ก็ขึ้นตามเท่าที่เราตั้งค่านั่นแหละ โอเค ก็เผื่อเวลามันหมดมันเกินสิบนาทีก็จะแนะนำประมาณนี้ฮะ ถ้าไม่เข้าใจก็ ก็ทักถามแล้วกันฮะ ถ้าว่างก็จะตอบฮะ ก็วันนี้ก็แนะนำแค่นี้ฮะ ขอบคุณครับ